ภาพก็เปิดมาที่ผับแห่งหนึ่ง ก็เจอกับคุณชายตระกูลไป มีชื่อว่าไปชินหยู ไปซินหยูก็คือนายเอกของเราเองนะคะ นายเอกนั่งอยู่กับเพื่อนคนหนึ่ง เพื่อนก็เห็นนายเอกทำหน้าเบื่อโลก ก็เลยถามนายเอกไปว่า นายมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ไม่สนุกหรอ นายเอกก็ทำหน้าเศร้าแล้วตอบไปว่า ฉันเจอพี่ชายไม่กี่วันก่อน เพื่อนที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกโมโห และถามนายเอกไปว่า ทำไม หมอนั่นมันเอาแต่ใจอีกแล้วหรอ แต่นายเอกก็ได้ปฏิเสธไป เขาก็ดีกับฉันอยู่หรอก พร้อมกับยกแก้วเหล้าขึ้นมายกจนหมดแก้ว และบอกเพื่อนว่า ฉันกลับแล้ว ไว้เจอกันคราวหลัง ขอให้สนุกนะ นายเอกก็เดินออกมาข้างนอก แล้วก็บ่นกับตัวเอง ครึ่งปีก่อน ฉันเอาความกล้าที่ไหนถึงได้กล้าไปโกงพี่ชายตัวเองกันนะ ถ้าไม่ใช่เพราะหนี้การพนัน ฉันก็คงไม่เชื่อฟังเขา ช่างเถอะ กลับบ้านดีกว่า ถ้าไม่เห็นแก่แม่ พี่ก็คงฆ่าฉันไปแล้ว แต่ถ้าอยู่ข้างนอกก็คงไม่แน่ แค่คิดก็น่ากลัวเกินไปแล้ว นายเอกก็ตัวสั่นนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าตัวสั่นเพราะว่าหนาวหรือว่ากลัว นายเอกก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ แล้วก็เดินย่องเข้าบ้าน แต่ว่าดันเจอพ่อกับแม่นั่งรออยู่ ลูกไปเล่นการพนันมาอีกแล้วใช่ไหม นายเอกส่งสายตาขอความช่วยเหลือจากแม่ แต่แม่ก็ดันหลบหน้าไปอีกฝั่ง พ่อเข้าใจผิดแล้ว ผมกลับมาได้ไม่กี่วันก่อน ผมไม่ได้ไปนะ ยังจะโกหกอีก สุยอิงมาที่บ้านของเรา เขาบอกว่าตั้งแต่ลูกกลับมาจากออสเตรเลียก็เห็นลูกไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนเสเพพวกนั้น ถ้าแกยังเป็นแบบนี้ ตระกูลไปของเราคงได้จบสิ้นแน่ นายเอกก็ได้ทำหน้าอ้อนนะคะ ผมขอโทษ ผมจะไม่ยุ่งกับการพนันอีกแล้ว ผมจะเป็นเด็กดีตั้งใจเรียน ไร้สาระ หลายปีมานี้แกทำอะไรให้ฉันภูมิใจบ้าง แม่ก็ได้ห้ามพ่อเอาไว้ คุณคะ หยุดดุลูกได้แล้ว เราเข้าประเด็นกันเลยดีกว่า นายเอกก็ได้สงสัยนะคะ ประเด็นอะไรกัน พ่อก็ได้พูดประเด็นนั้นออกมา วันนี้ตอนสุยอิงมา พวกเราได้ปรึกษากันเรื่องอนาคตของลูกไว้แล้ว ลูกต้องไปเข้ากรม3 ปี นายเอกได้ยินก็ตกใจร้องไห้ใหญ่เลย พ่อครับ ผมยอมทำตามทุกอย่างเลย อย่าส่งผมเข้ากรมเลยนะ ได้โปรด แม่ครับ ถ้าผมไปแล้วใครจะไปช้อปปิ้ง ไปเที่ยวกับแม่ แม่ช่วยผมด้วยสิ แม่ก็ได้พูดขึ้นมาว่า แม่จะสบายใจได้ยังไง ถ้าลูกยังเอาแต่พึ่งพาสุยอิงไปแบบนี้ตลอดไป แต่พ่อก็ได้ขึ้นเสียงและบอกว่าจะยึดทุกอย่างเอาไว้ และเก็บทุกอย่างไว้ให้เด็กกำพร้าตายไปจะไม่ยกให้ ถ้านายเอกไม่ยอมไป แล้วนายเอกก็คิดนะคะ ว่ารอบนี้คงจบสิ้นหมดแล้วแน่ๆ แล้วพ่อก็ได้โยนเอกสาร แล้วบอกว่าสุยอิงจัดการไว้ให้หมดแล้ว รถจะมารับพรุ่งนี้ พ่อจะไปส่งเอง แล้วนายเอกก็สตันไปเลย ไม่มีเวลาให้เตรียมตัวเลยอะ ภาพก็ตัดมาวันถัดมาเลยนะคะ และก็ได้มาส่งนายเอกขึ้นรถ แต่ว่านายเอกงอแงไม่ยอมไปสักที แต่แม่ก็ไม่สนใจนะคะ แล้วก็บอกว่าสุยอิงหาคนดูแลให้แล้ว เขาจะเข้ากรมไปพร้อมกับลูกวันนี้ พ่อทนไม่ไหวก็เลยลากลูกขึ้นไปบนรถนะคะ พอลากขึ้นรถแล้ว นายเอกก็ยังเกาะแขนอยู่นะคะ ร้องไห้งอแงเสียงดังจนเพื่อนในรถหันมามอง มีคนนึงทนไม่ไหวนะคะ ก็เลยจับคอเสื้อนายเอกขึ้นมาบนรถแล้วทุ่มลงเบาะ แล้วก็ได้ต่อว่านายเอกไปว่า จะร้องไห้ทำไม โตป่านนี้แล้ว ยังร้องกินนมแม่อยู่อีก ยังไม่หย่านมแม่หรือไง เราจะไปค่ายทหารไม่ได้ไปสนามรบสักหน่อยจะร้องไห้ทำไมฮะ ประเทศจะฝากความหวังไว้กับคนอย่างนายให้ปกป้องแผ่นดินได้ยังไง ใครเป็นคนเลือกนายมาเนี่ย ถ้าแน่จริงก็เรียกแม่มาเลย คิดว่ากองทัพเป็นสนามเด็กเล่นหรอ คนนี้เป็นร้อยโทค่ะ ชื่อว่าซูชวง เพื่อนของซูชวงก็ได้ล็อกคอซูชวงแล้วบอกว่าให้หยุดได้แล้ว นายเอกของเราก็กลัวแล้วรีบเอาโทรศัพท์ขึ้นมาจะโทรหาพี่ชาย นายเอกก็คิดในใจ ยอมให้พี่กระทืบยังดีกว่าเข้ากรมอีก แต่แล้วมีคนเดินเข้ามาและบอกว่าทุกคนเงียบได้แล้ว เขาก็ได้แนะนำตัวเองว่าเขาชื่อหวังชุนเหวย และเป็นจ่าสิบเอกในกองทหารใหม่ อีก3 เดือนเราต้องอยู่กินพักด้วยกัน ให้ทุกคนเป็นเพื่อนกันและสามัคคีกันเข้าไว้ นายเอกของเราก็ไม่ได้สนใจเลยนะคะ เอาโทรศัพท์ขึ้นมาคุยแชทกับเพื่อน เสียงแชทก็ได้ยินติ้งติ้งดังจนทุกคนหันมากันหมด จ่าสิบเอกก็ได้พูดขึ้นมาว่าห้ามเล่นโทรศัพท์ทำความรบกวนคนอื่น แล้วเขาก็ได้ทำหน้าแบบ <laughs> ฉันจะแก้นิสัยแย่ๆของนายเอง คนที่นั่งข้างๆนายเอกก็ได้ถามนายเอกนะคะ เฮ้ยพี่ชายทำไมถึงร้องไห้แบบนี้ล่ะ หรือเพราะทนแยกจากแฟนสาวไม่ได้ นายเอกก็บอกนะคะว่าไม่ใช่ ฉันแค่ไม่อยากเข้ากรม ถ้าไม่อยากเข้ากรมแล้วนายมาทำไมล่ะ ในหมู่บ้านของฉันมี20กว่าคน อยากจะเป็นทหาร แต่ฉันเป็นคนเดียวที่ถูกเลือกเลยนะ นายเอกก็คิดในใจ ชีวิตอันแสนสบายของฉัน เด็กบ้านนอกไม่มีวันเข้าใจหรอก เขาก็ได้แนะนำตัวเอง ฉันชื่อเฉียนเหลียง หรือจะเรียกว่าเฉินถูก็ได้ ความหมายมาจากความรุ่งโรจน์ในชีวิต แล้วเฉียนถูก็ยังจะชวนนายเอกเล่นไพ่อีกนะคะ แต่ดูเหมือนว่านายเอกจะรำคาญมาก ตอนนี้รถไฟก็จอดหยุดพักที่สถานีนะคะ และประกาศห้ามทุกคนลงจากรถ นายเอกรู้สึกหายใจไม่ค่อยออกค่ะ และก็มีเสียงหนึ่งถามขึ้นมาว่า มีใครต้องการออกซิเจนไหม นายเอกก็รีบยกมือขึ้นคนแรกเลยค่ะ และบอกว่าฉันต้องการ ฉันรู้สึกหายใจไม่ค่อยออก คนที่ถามมีชื่อว่าหยู่เฟิงเฉิง และหยู่เฟิงเฉิงคือพระเอกของเรื่องนี้เองค่ะ เราก็จะเรียกว่าพระเอกนะคะ แต่พระเอกก็ได้ตอบนายเอกไปว่า ชายหนุ่มยังแข็งแรงต้องอดทนไว้ อุปกรณ์มีไม่เพียงพอจะให้กับคนที่ต้องการจริงๆก่อน แต่นายเอกก็ไม่พอใจ โมโหแล้วลุกขึ้นมา แล้วคิดในใจว่าถ้าไม่อยากให้จะถามทำไมกัน แต่ว่านะสายตาเขาดูน่ากลัวจังเลย พระเอกได้เห็นท่าทีของนายเอกก็ได้จับนายเอกมาล็อกตัวแล้วถีบเข้าไปในห้องห้องหนึ่ง ที่นี่ออกซิเจนเยอะค่อยๆหายใจล่ะ พูดเสร็จก็ปิดประตูแล้วก็ล็อกไว้ นายเอกที่โดนแบบนี้ก็งอแงร้องไห้ พร้อมกับพูดว่าเปิดประตูให้ฉันนะ ไอ้คนนิสัยเสีย แใครก็ได้เปิดประตูให้ฉันออกไปที ไม่มีใครอยู่สัตว์ร้ายนั้นได้เลยเหรอ แล้วสิบเอกก็ได้บอกพระเอกของเราว่า อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ เปิดประตูให้เขาออกมาเถอะ แต่คนที่ทะเลาะกับนายเอกก็บอกว่าห้ามเปิดประตูนะ ให้เขาอยู่ในนั้นแหละ ให้เขาอยู่สัก1 ชั่วโมงค่อยให้ออกมา ดูเหมือนว่าคนที่รำคาญนายเอกน่าจะเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย นายเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็นั่งจ่องลงไปเลย แล้วก็ได้สาปพระเอกอยู่ในใจ หน่อยไอ้บ้า ฉันขอสาปให้นายขาดออกซิเจนทุกวัน ซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็ขอให้ไม่มีเครื่องปรุง โอ้ยเป็นคำสาปที่น่าเอ็นดูน่ารักจริงๆ 1 ชั่วโมงผ่านไป นายเอกก็ได้ออกจากห้องนั้นแล้วนะคะ นายไปยุ่งกับหมอนั่นทำไมเนี่ย ได้ยินมาว่าไอ้หมอนั่นมีเส้นสายพอตัวเลยนะ เข้าโรงเรียนนายร้อยได้ แต่ไม่ไปเรียนต่อ เลือกมาลำบากที่นี่ นายว่าหมอนั่นคิดอะไรอยู่ บ้าชัดๆ ถ้าไม่บ้าจะกล้าทำแบบนั้นกับฉันได้ยังไง ภาพก็ได้ตัดมาอีกวัน เราก็ได้มาถึงกรมแล้วนะคะ กำลังจะไปที่หอพัก ซึ่งเขาได้จัดรายชื่อตามหอพักไว้แล้ว นายเอกก็ได้เดินมาถึงหอพัก แต่ก็ช่างบังเอิญเหลือเกิน เดินมาเจอพระเอกอยู่ห้องเดียวกันอีก นายเอกก็จะเดินไปเลือกที่นอนไกลๆพระเอกนะคะ ไปหาที่นอนไกลๆหมอนั่นดีกว่า พระเอกก็ได้แสยะยิ้มและพูดขึ้นมา คิดจะไปไหน แล้วก็ลากบังคับนายเอกให้ไปนอนบนเตียงที่ติดกันนะคะ ไม่มีทาง ฉันบอกให้นายนอนตรงนี้ไง ถ้านอนตรงนี้อายุฉันคงได้สั้นลงแง่ๆ ไปขอให้จ่าสิบเอกเปลี่ยนห้องให้ดีกว่า นายเอกก็ได้รีบวิ่งไปหาจ่าสิบเอกนะคะ จ่าสิบเอกครับ ช่วยย้ายห้องนอนให้ผมหน่อยได้ไหมครับ จ่าสิบเอกก็ได้ปฏิเสธไปนะคะ ฉันไม่สามารถทำข้อยกเว้นให้ได้หรอกนะ ผมไม่ได้ย้ายเพราะห้องแย่หรอกนะ แต่สภาพห้องมันก็แย่จริงๆนั่นแหละ แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นหลักแน่นอนครับ เป็นไปไม่ได้หรอก ฉันไม่เคยได้ยินว่ามีทหารคนใหม่คนไหนได้เปลี่ยนห้องเลยสักคน นายเอกก็กำลังจะถอดใจ แต่จู่ๆนายเอกก็นึกขึ้นได้ว่าแม่เคยบอกว่าพี่ได้ฝากคนมาดูแลคนหนึ่ง จ่าสิบเอกครับ คุณรู้จักคนที่ชื่ออยู่เฟิงเฉิงไหมครับ เขาอยู่ห้องไหนเหรอครับ พอดีที่บ้านฝากให้เขาดูแลผมน่ะ ผมต้องการไปหาเขาครับ จ่าสิบเอกก็ได้ถามขึ้นมาว่าอยากรู้จักเขาจริงๆนะหรอ นายเอกก็พยักหน้าตอบ ครับครับ ใช่ครับ มานี่สิ ฉันจะพานายไป โอเคครับ นายเอกก็ลั้นลาแล้วก็มีความสุขมากค่ะ แต่ว่านะ ทำไมถึงได้มาห้องพักฉันล่ะ หรือเขาก็พักที่ห้องฉันนะ พี่เป็นคนแนะนำมา เขาคงจะเก่งน่าดู คงจะเก่งกว่าไอ้ตัวซวยนั่นนะ แล้วนายเอกก็ได้จินตนาการว่าพระเอกโดนจัดการ พอมาถึงจ่าสิบเอกก็ได้ตะโกนถาม สหายเฟิงเฉิง นายอยู่หรือเปล่า นายเอกก็ดูตื่นเต้นแล้วก็อยากเห็นหน้านะคะว่าหน้าตาจะเป็นยังไง สหายเฟิงเฉิงก็ได้ขานตอบรับมาว่า อยู่ครับ เอาละคนที่พี่ชายนายเอกฝากมาดูแล ดันเป็นพระเอกไปซะได้ จ่าสิบเอกก็ได้บอกเฟิงเฉิงว่า นายเอกกำลังตามหานายอยู่ จบแล้วมันจบสิ้นแล้วฟ้าจะถล่มลงมาแล้ว พระเอกก็ได้ถามนายเอก นายตามหาฉันทำไม ฉันไม่ แล้วพระเอกก็เอามือไปพาดคอและบอกนายเอกว่าไปพูดกันข้างนอก พอมาถึงห้องล็อกเกอร์ พระเอกก็ได้ผลักนายเอกไปติดกำแพง แล้วเอามือดันผนังแล้วก็ยื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆ พอยื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆ พระเอกก็แสยะยิ้มและพูดขึ้นมา นายคือไปซินอยู่สินะ ฉันเดาจากลักษณะเงอะงะของนายแล้ว แล้วมันจะทำไมฮะ จากนั้นพระเอกก็ได้จับริมฝีปากของนายเอก แล้วถามนายเอก ด้วยบุคลิกแบบนี้ ทำไมยังกล้ามาที่นี่ คิดว่าที่นี่เป็นที่รับเลี้ยงเด็กสินะ พอโดนจับที่ริมฝีปาก นายเอกก็หน้าแดงแล้วก็หลบหน้านะคะ ถ้านายไม่สนใจฉัน ก็ลืมมันไปเถอะ อย่ามากวนฉัน โอเคไหม ถึงยังไงพี่ฉันกับลุงนายก็เป็นเพื่อนกัน แต่พระเอกก็ปฏิเสธ พร้อมจับคางขึ้นมา และยื่นหน้าเข้าไปใกล้กว่าเดิม ไม่ล่ะ ฉันหงุดหงิดที่นายเป็นแบบนี้ ความเป็นชายของนายหายไปไหน แล้วนายเอกก็หน้าแดงและตะโกนต่อไป ไม่ใช่เรื่องของนาย สักพักมือพระเอกก็เริ่มลูบไปที่แก้ม อย่างน้อยนายก็ดูดี หากนายอยากให้ฉันปกป้อง มันก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้หรอกนะ แต่นายอยากเป็นของฉันไหมล่ะ นายเอกที่ได้ยินแบบนั้น ก็เหงื่อตกแล้วก็ผลักพระเอกออกไป ไปไกลๆซะ ไอ้เกย์เอ้ย อย่ามาใกล้ฉันนะ ฉันไม่สามารถเสนอตัวแบบนั้นได้ มันไร้สาระเกินไป พระเอกก็ยังพูดแหย่นายเอกอีกนะคะ ไม่สนใจแน่หรอ แต่มันน่าสนใจนะ แล้วพระเอกก็หยิกแก้มนายเอก เตรียมตัวไว้ล่ะ ฉันจะรอ รอให้นายขอร้องอ้อนวอน ให้ฉันเอาไอ้นั่นเข้าไปในตัวนาย พูดจบพระเอกก็เดินชิลแล้วก็ร้องเพลงไปด้วย แต่ตัดมาที่นายเอกเลือดขึ้นหน้าเชียว ไม่รู้ว่าเขินหรือว่าโกรธกันแน่นะคะ วันถัดมาก็เห็นนายเอกกำลังเอาของออกจากกระเป๋า เก็บของอยู่ดีๆ พระเอกก็เดินมาถอดหมวก อะไรของนายเนี่ย พระเอกก็ยกกรรไกรขึ้นมา ถ้านายปล่อยให้ผมยุ่งจนถึงพรุ่งนี้ อาจารย์ซูคงจะฝังนายลงดินและโกนมันออก มาให้ฉันช่วยตัดซะดีๆ มาเถอะ มามา บ้าเอ้ย อย่ามานะ แกล้งเก่งแหย่เก่ง คือยกให้พระเอกเลยจ้า เพื่อนอีกคนก็หัวเราะ แล้วก็เดินมาตบไหล่นายเอก
พี่ชาย สิ่งที่เขาพูดก็สมเหตุสมผล ปล่อยไว้แบบนี้มันไม่ดีหรอก ตัดมันทิ้งซะ มันก็แค่ตัดผมออกแค่นิดเดียวเอง นายเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้ทำหน้ามุ่ยและเหมือนกำลังจะหนี ไม่ ฉันไม่ตัด แต่ว่ามือพระเอกมันไวกว่านายเอกนะสิ พระเอกก็ดึงคอเสื้อ แล้วจับนายเอกกดลงที่นอน แล้วขึ้นคร่อม เขาเอาขาทับตัวนายเอกไว้ แล้วนายเอกก็งอแง ไม่นะ ฉันไม่ตัด บ้าเอ้ย ช่วยฉันด้วย แล้วพระเอกก็เอามือปิดปากนายเอก นายไม่ใช่ผู้หญิง ไร้ทางสู้ โดนเอาเปรียบสักหน่อย ถ้ายังขยับ ฉันจะเอาเปรียบนายจริงๆนะ พี่ใหญ่ฉันขอตัดมันเองได้ไหม นี่แน่ ถ้านายยังอยู่ไม่นิ่ง ฉันจะมัดนายไว้และตัดมัน ฉันให้นายเลือกว่านายจะเลือกยังไง นายเอกก็รู้สึกแน่นหน้าอก แล้วก็บอกให้พระเอกลุกขึ้น แต่ว่ามือนายเอกดันไปจับตรงกางเกงพระเอก นายต้องการที่จะดึงมันลงมาไหม แค่พูดมา ฉันจะถอดมันออกมาแล้วให้นายดู พระเอกคือแบบโคตรโรคจิตจ้า หน้านายเอกก็คือแบบอีหยังวะ สุดท้ายนายเอกก็ยอมนั่งนิ่งๆให้ตัด พระเอกก็เริ่มตัด แต่นายเอกเหมือนจะยังไม่ไว้ใจ กระจก กระจก นายทำอะไรกับผมฉันน่ะ เฉียนเหลียงส่งกระจกมาให้ฉันหน่อย